ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำสีนะครับ สีของกันตก ที่จับกันตกของ CBR นะครับ นี่จะทำเป็นสีดำนะครับ ปกติถ้าเราจะทำสีนะครับ ต้องมีสีรองพื้นด้วย แต่ผมทำสีดำ ไม่จำเป็นต้องใช้สีรองพื้นก็ได้ ก็จะมีกระดาษทราย2เบอร์นะครับ เบอร์ละเอียดกับเบอร์หยาบ นี่ผมใช้เบอร์240หาไม่ได้ครับ ทีแรกผมจะใช้เบอร์100ก็ใช้เบอร์ละหยาบขัดก่อน แล้วก็ใช้เบอร์ละเอียดขัดตามทีหลัง ขัดพอสีมันมีรอยแตกรอยอะไรมันหายก็พอไม่ต้องขัดออกหมดก็ได้ เดี๋ยวไปดูกันครับทำยังไงครับ แล้วเมื่อเราขัดแล้วนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดนะครับ ล้างด้วยน้ำแฟบ ว่ากรณีที่เราขัด แว็กขัดให้เงา มันจะมีพวกน้ำมันเคลือบเงาติดอยู่ตรงนี้ มันจะทำให้สีไม่ติด ก็อย่าลืมขัดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพ่นแบบปิดบ้านปิดเมืองให้ดูครับ ก็ขี้เกียจรอครับ นี่ฟ้ามันครึมๆก็เลยทำวิธีนี้ ไงคอยดูครับผม ครับ เทคนิคการพ่นสีผมนะครับ ก็ จะพ่น หลายๆรอบ รอบแรกผมจะพ่นบางๆก่อนให้ทั่ว โดยผมจะค่อยๆกดกระป๋องสเปรย์ไปทีละนิด ผมจะไม่กด แช่ยาวนะครับ ผมจะพ่นค่อยๆพ่นไปแบบนี้ รอบแรกผมจะไม่พ่นหนานะครับ ว่าป้องกันสีมันเยิ้ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกคือ ไฟแช็กนะครับ ผมจะเผาสีให้ดู
ครับ ถ้าเราพ่น บางๆเสร็จแล้วนะครับเนี่ยวิธีต่อไปผมจะทำการ เผาสี ก็ไฟแช็กนะครับ ตอนที่เราจุดไฟเสร็จแล้ว
ครับผม ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ รอให้มันแห้งอย่างเดียว ลักษณะการทำสีแบบนี้คือ ผิว ของสีมันจะเป็นขรุขระนะครับ คล้ายๆยิงทราย ถ้าทำพวกแข้งโซนิก แข้งเครื่องโซนิกจะสวยนะครับ นี่ก็ ถ้าผมทำอะไรผิดหรืออะไรไม่ถูกก็ อย่าว่ากันนะครับ ไม่ใช่ช่าง แค่หัดทำเอง ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ จะติชมผมก็ได้ครับ ขอบคุณครับ